สามสิบสี่ พระปฏาจาราเถรี ผู้บรรลุธรรมเพราะรักวิปโยค พระปฏาจาราเถรี เป็นบุตรีเศรษฐีเมืองสาวัตถี เป็นที่รักเป็นที่หวงแหนของบิดามารดามาก ไม่ยอมให้คบหา สมาคมกับบุรุษ ถึงกับสร้างปราสาทเจ็ดชั้นให้นางอยู่ จะไปไหนทีต้องขออนุญาตเป็นทางการจากบิดา ทำให้นางรู้สึกอึดอัดมาก จนในที่สุด นางก็เกิดความรักใคร่กับคนใช้ในบ้าน มีสัมพันธ์กันลับๆ โดยที่บิดามารดาไม่ทราบ ครั้นบิดามารดาจัดการให้แต่งงานกับบุตรเศรษฐีฐานะทัดเทียมกัน
นางก็หนีตามคนรักไปอยู่ยังชนบทห่างไกล
จะยากจนข้นแค้นอย่างไร นางก็อดทนได้ เพราะอานุภาพแห่งความรัก ทั้งสองครองรักกันในกระท่อมส่อมซ่ออย่างมีความสุข จนนางตั้งท้องบุตรคนแรก เมื่อลูกจะคลอด นางก็นึกถึงบิดามารดา คิดว่าถ้าคลอดลูกท่ามกลางบิดามารดาญาติพี่น้อง คงจะอบอุ่นและปลอดภัย
จึงขอร้องสามีให้พากลับไปยังเมืองสาวัตถี
สามีกลัวความผิดที่ตนกระทำ บิดามารดาคงไม่ให้อภัยแน่ จึงบ่ายเบี่ยงไม่ยอมพานางกลับ เมื่อสามีไม่อยู่ในวันหนึ่ง นางก็หนีสามีกลับบ้าน ระหว่างทางปวดท้องรุนแรงจะคลอดลูก สามีตามมาทัน จึงพานางกลับบ้านตามเดิม ครั้งตั้งท้องลูกคนที่สอง นางก็พาลูกน้อยหนีสามีกลับอีก สามีตามมาทันเช่นเดิม บังเอิญว่าคราวนี้เกิดพายุฝนกระหน่ำ มีสายน้ำหลากมา สามีไปหากิ่งไม้ใบไม้มาทำเพิงหลบสน แต่เคราะห์ร้ายถูกงูกัดตาย นางต้องทนทุกข์ทรมานตลอดคืน เมื่อสว่าง นางจึงอุ้มลูกที่เกิดใหม่ อีกมือจูงลูกชายคนโต เดินมุ่งหน้าไปยังเมืองสาวัตถี พบกระแสน้ำไหลเชี่ยวขวางทางอยู่ ครั้นจะพาลูกทั้งสอง ข้ามน้ำพร้อมกันก็ไม่ได้ จึงวางลูกคนเล็กไว้บนฝั่งน้ำ
แล้วอุ้มลูกคนโตข้ามน้ำไป
ให้ยืนรออยู่บนฝั่งโน้น แล้วค่อยกลับมาเอาลูกคนเล็กข้ามน้ำไป ไปถึงกลางลำธาร เหยี่ยวตัวหนึ่งเห็นลูกเล็กของนาง นึกว่าเป็นชิ้นเนื้อ จึงโฉบลงมา นางจึงรีบยกมือทั้งสองขึ้นตะโกนไล่เหยี่ยวเสียงดังลั่น สายไปเสียแล้ว เหยี่ยวได้เอาลูกน้อยของนางไปต่อหน้าต่อตา ฝ่ายลูกชายคนโต เห็นแม่ยกมือขึ้นร้อง นึกว่าแม่ร้องเรียก ก็กระโจนลงแม่น้ำจะมาหาแม่ ถูกกระแสน้ำพัดหายไปในบัดดล ปาตาจารา สูญสิ้นหมดทุกอย่าง สามีก็ตายระหว่างทาง ลูกน้อยคนหนึ่งถูกเหยี่ยวเฉียวเอาไป ลูกชายอีกคนหนึ่งก็ถูกกระแสน้ำพัดหายไป ชีวิตนี้มันช่างโหดร้ายอะไรเช่นนี้ นางร้องไห้คร่ำครวญอย่างน่าสงสารไปตลอดทาง ระหว่างทางมุ่งหน้าเข้าเมืองสาวัตถี เพื่อไปหาบิดามารดา ซึ่งเป็นที่พึ่งสุดท้าย พบชาวเมืองคนหนึ่งเดินสวนทางมา นางจึงถามถึงบิดามารดาของตน บุรุษนั้นบ่ายเบี่ยงว่าอย่าถามถึงตระกูลนั้นเลย เมื่อคืนที่ผ่านมา พายุฝนตกกระหน่ำอย่างรุนแรง คฤหาสน์ของท่านถูกฟ้าผ่า
ไฟลุกไหม้คลอกคนในคฤหาสน์ตายหมด
ไม่มีใครรอดสักคน เปลวไฟลุกโชนตลอดคืน จนป่านนี้แล้วยังไม่มอด สติที่ยังพอมีอยู่บ้างก็ขาดผึงทันที นางล้มลงสิ้นสมปดีณบัดดล ฟื้นขึ้นอีกทีก็ไม่เป็นผู้เป็นคนแล้ว กลายเป็นคนเสียสติ เดินวนเวียนไปอย่างไร้จุดหมาย จนผ้าผ่อนที่นุ่งหลุดหายไปก็ไม่รู้สึกตัว ประชาชนเห็นนางก็ไล่ตะเพิด
หญิงบ้า ไป ไป
ไม่มีใครปรารถนาให้นางเข้าใกล้ นางเดินสเปะสปะ บ้างหัวเราะ บ้างร้องไห้ เข้าไปยังพระเชตวันมหาวิหาร ขณะพระบรมศาสดาทรงแสดงพระธรรมเทศนาอยู่ ประชาชนต่างก็ออกปากไล่ให้นางหนีไป พระศาสดาตรัสให้พวกเขาอนุญาตให้นางเข้ามา พระองค์ตรัสเตือนสติว่า น้องหญิงจงกลับได้สติเถิด กระแสพระดำรัสกระตุกสติสัมปชัญญะของนางกลับคืนมา เมื่อมองเห็นเปลือยล้อนจ้อนต่อหน้าธารกำนัน ก็เลยนั่งลงด้วยความอาย บุรุษคนหนึ่งได้โยนผ้าให้นางนุ่งห่ม
นางเข้าไปกราบแทบพระยุคลบาท
กราบทูล พลางร้องไห้ไป ถึงเหตุการณ์ที่เกิดขึ้นกับสามี ลูกน้อยทั้งสอง บิดามารดาและพี่ชาย พระพุทธองค์ตรัสว่า อย่าคิดมากเลยปตาจารา สามี ลูกทั้งสอง บิดามารดา และพี่ชายของเธอก็ตายไปแล้ว ถึงเธอจะร้องไห้จนน้ำตาท่วมตัว เธอก็ช่วยให้เขาเหล่านั้นฟื้นขึ้นมาไม่ได้ น้ำตาของผู้ที่ร้องไห้เพราะรักวิปโยคในสังสารวัฏอันยาวนานนี้ ถ้าจะวัดกันแล้วมีมากกว่าน้ำในมหาสมุทรทั้งสี่เสียอีก เธออย่าได้มัวประมาทอยู่เลย จงทำที่พึ่งแก่ตัวเองเถอะ แล้วเธอจะไม่ต้องเสียน้ำตาอีกต่อไป ปิยชน คนที่รักเราทั้งหลาย มีบิดามารดาเป็นต้น ไม่อาจเป็นที่พึ่งแก่เราได้ นอกจากเราต้องพึ่งตัวเราเอง เมื่อได้ฟังพระดำรัสตรัสปลอบโยน นางก็ค่อยบรรเทาความเศร้าโศกลง จิตใจสงบผ่องใสขึ้น ฟังพระธรรมเทศนาจนได้บรรลุโสดาปัตติผล จึงทูลขอบวชเป็นภิกษุณี พระพุทธองค์ได้ส่งนางไปยังสำนักนางภิกษุณีเพื่อรับการอุปสมบท อุปสมบทแล้ว นางได้ฉายาว่า พระปตาจาราเถรี เมื่อบวชแล้ว พระปตาจาราเถรี เทน้ำจากหม้อดินล้างเท้าในวันหนึ่ง มองเห็นน้ำไหลไปหน่อยหนึ่ง แล้วก็ซึมหายไปในดิน เทลงครั้งที่สอง น้ำไหลไปไกลกว่าเดิม แล้วก็ซึมหายไป เทลงครั้งที่สาม น้ำไหลไปไกลกว่าเดิมนั้นอีก แล้วก็ซึมหายไป นางได้คิดว่า ชีวิตคนเราก็เหมือนกับน้ำที่เทออกจากหม้อน้ำ บางคนก็ตายแต่อายุยังน้อย บางคนก็ตายเมื่อเข้าปัจฉิมวัยจึงตาย ชีวิตนี้ไม่แน่นอน ทันใดนั้นก็มีแสงสว่างวาบมา ฉายมาแต่ไกล พระฉัพพรรณรังสีแผ่จากพระวรกายของพระสัมมาสัมพุทธเจ้านั่นเอง พระพุทธองค์ปรากฏประหนึ่งว่าอยู่ต่อหน้านาง ตรัสว่า ปาตาจารา เธอคิดถูกแล้ว การมีชีวิตอยู่เพียงวันเดียวของคนที่พิจารณาเห็นความเกิดดับแห่งเบญจขันธ์ ประเสริฐกว่าการมีชีวิตอยู่ตั้งร้อยปี ของคนที่มองไม่เห็นสัจจะข้อนี้
แล้วพระองค์จึงตรัสสโลกธรรม
สอนเธอต่อไปว่า
ผู้ที่ไม่เห็นความเกิดดับแห่งเบญจขันธ์ ถึงจะมีอายุตั้งร้อยปีก็เปล่าประโยชน์ สู้คนที่มีอายุเพียงวันเดียว แต่มองเห็นความเกิดดับแห่งเบญจขันธ์ไม่ได้ จบสโลกธรรมบทสั้นๆนี้ พระปตาจาราเถรี ก็บรรลุพระอรหันต์พร้อมปฏิสัมภิทา
พระปตาจาราเถรีได้รับการยกย่องจากพระพุทธองค์ว่าเป็นผู้เคร่งครัดในพระวินัยอย่างยิ่ง
ประสบการณ์ชีวิต แต่เบื้องหลังของนางกลายเป็นประโยชน์แก่นางในการเผยแพร่พระพุทธศาสนา
คือนางเป็นผู้ที่มีประสบการณ์เกี่ยวกับการผจญกับความทุกข์ โศกของชีวิต เมื่อผ่านพ้นไปแล้วก็ได้นำเอาประสบการณ์นั้น มาสอนภิกษุณีและสตรีทั้งหลายได้เป็นอย่างดี จึงมักปรากฏว่ามีเหล่าสตรีผู้มีปัญหาชีวิต มาขอคำแนะนำจากนางเป็นจำนวนมาก